สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชานะครับก็เป็นตู้ของ Cid Raines นะครับแล้วก็ลุงป๋องสไตเนอร์นะครับก็คือ2ตัวนี้นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มวิเคราะห์ตู้กันเลยนะครับ สำหรับตู้กาชาของ Cid Raines กับลุงป๋องนะครับจะเข้าวันที่1เมษายนนะครับก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับว่า วิเคราะห์ตู้รอบนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากตัว Cid Raines เลยแล้วกันนะครับ สำหรับตัว Cid Raines นะครับเจ้าของ LC นะครับก็มีจุดเด่นนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นก่อนนะครับ สำหรับจุดเด่นของ Cid Raines นะครับก็ข้อที่1นะครับ เป็นตัวละครที่สามารถบังคับลอยเป้าหมายได้ 100% นะครับถ้าเกิด buff ของตัว Cid Raines เนี่ยไม่มีอันไหนหลุดนะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อที่2นะครับ การทำ damage กลางอากาศเนี่ยก็สามารถทำได้รุนแรงนะครับแล้วก็มีความสามารถพิเศษในการที่ เมื่อเพื่อนของเรา2คนเนี่ยโจมตีกลางอากาศเสร็จแล้วนะครับ ตัว Cid Raines นะครับ จะมาโจมตีปิดท้ายอีกหนึ่งครั้งนะครับนั่นก็คือทำให้ damage กลางอากาศเนี่ยมันเยอะกว่าเดิมนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่3นะครับ ตัว Cid Raines เนี่ยมีความสามารถนะครับในการล้าง buff ฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็ล้าง debuff ฝั่งของเรานะครับจาก skill EX นะครับเรียกว่ากด skill EX ครั้งเดียวนะครับ clean ทั้งฝั่งบอสและฝั่งเราเลยนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่4นะครับก็มีความสามารถในการดึง turn เพื่อนขึ้นมาต่อหลังตัว Cid Raines เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจาก skill 2ก็ดีนะครับ skill 2เนี่ยคือดึง turn มาแค่1คนนะครับที่เราเลือก ส่วน skill LD เนี่ยก็ดึง turn ขึ้นมาทั้ง2คนเลยนะครับเพียงแต่ว่าเป้าหมายที่เราเลือกเนี่ย จะเป็น อยู่ต่อหลัง Cid Raines นะครับแล้วส่วนอีกคนนึงก็จะอยู่ปิดท้ายคนที่3นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่5นะครับก็ skill EX เหมือนเดิมนะครับนอกจาก ลบ buff กับล้าง debuff แล้วนะครับยังมีความสามารถในการดัน turn monster ทั้งหมดได้ไป ทั้งหมดไปข้างหลัง1 turn นะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อที่ 6 นะครับ มีการโจมตีที่ไม่สนค่าพลังป้องกันนะครับ สำหรับตัวการโจมตีที่ไม่สนค่าพลังป้องกันนี้นะครับ จะเป็นการโจมตีกลางอากาศที่มาปิดท้ายเท่านั้นนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อสุดท้ายนะครับ จุดเด่นข้อที่ 7 นะครับ ความสามารถในการใช้ Core Ability ของ Cid Raines เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ประมาณว่า ถ้าตัวละครที่เราจะเปิด Burst Mode เป็น Burst ใหญ่นะครับ และทีนี้เนี่ยเราไม่มีตัว เซลฟี่ที่มาแปะ debuff จาก skill LD แล้วทำให้ลอยตลอดเวลาใน Burst Mode เนี่ย เราสามารถใช้ Core Ability Cid Raines ที่เป็น Core LD เนี่ยมาทำตรงจุดนี้แทนได้นะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดใคร ตัวละครไหนนะครับ เรียก Core Ability Cid Raines ที่เป็น Core LD ออกมา จะทำให้ตัวละครตัวนั้นนะครับ สามารถบังคับลอย monster ได้จำนวน 2 turn นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเราเปิด Burst Mode เนี่ย ความสามารถนี้จะอยู่ใน Burst Mode แบบไม่ลดนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้จากที่ผมชอบเอามาคิน่ามาใช้ Core Cid Raines ในคลิปผ่านด่านต่างๆที่ผมเล่นนะครับ สำหรับตัว Cid Raines ก็จะมีจุดเด่นทั้งหมด 7 ข้อนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ มันมีจุดเด่นมันก็ต้องมีข้อเสียนะครับ สำหรับข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวเรามาเริ่มข้อที่ 1 เลยนะครับ ถ้าเกิดเราเจอบอสเนี่ย ห้ามลอยนะครับ บังคับลอยไม่ได้ คือด่านนี้เก็บ Cid Raines ได้เลยนะครับ ใช้งานไม่คุ้มนะครับ ยังไงก็ ตัว Cid Raines ที่ไม่สามารถลอยกลางอากาศได้ก็คือตัวละครที่ ตีภาคพื้นดินโง่ๆเลยนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่2นะครับ ก็จะเป็นเรื่องบอสป้องกันการตีเลือดกลางอากาศนะครับ อย่างเช่นด่าน Divide ชิวานะครับ ที่ทำมาเพื่อป้องกันการใช้ Cid Raines โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราเจอด่านประเภทนี้เนี่ย ก็ เก็บ Cid Raines ไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดฝืนใช้มันก็ได้ไหมมันก็ยากนะครับ ผมเคยลองเอาไปฝืนใช้ดูแล้วนะครับ การที่บอสเนี่ย ลดเปอร์เซ็นต์การตีเลือดกลางอากาศไปแบบ 100% 200% 300% เนี่ย คือ พี่ Cid Raines ของเราตีกลางอากาศแทบไม่เข้าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่คุ้มค่าที่จะเอามาเล่นนะครับ ถ้าเจอบอสประเภทนี้นะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่3นะครับ ถ้าเราเจอด่านที่ลดการเด้ง Brave นะครับ ก็จะทำให้ตัว Cid Raines เนี่ยเวลาโจมตีก่อนที่จะงัดลอยแล้วเด้ง Brave ให้เพื่อน เพื่อที่ว่าจะให้เพื่อนเนี่ยมี Brave ตั้งต้นเยอะๆในการทำ damage กลางอากาศเนี่ย ตรงจุดนี้ก็เป็นข้อเสียได้นะครับ เพียงแต่ว่าข้อเสียข้อที่3ข้อนี้เนี่ยมันสามารถแก้ไขได้นะครับ ก็ประเภทเช่นเรามี ตัวละครสาย sup ที่อยู่ในปาร์ตี้แล้วมีความสามารถในการเพิ่มการเด้ง Brave ให้เพื่อน หรือว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเด้ง Brave พอเข้า turn ของเพื่อน หรือว่าจบ turn เพื่อนเนี่ยก็ทำให้ Brave เต็มเช่น บัฟเบิร์ดการ์เน็ตหรือตัวน้องเรมนะครับที่พอจบ turn แล้วก็โจมตีซ้ำแล้วก็เด้ง Brave ให้เพื่อน ส่วนบัฟเบิร์ดการ์เน็ตก็อย่างที่รู้กันนะครับ ก็พอจบ turn ก็เด้ง Brave เต็มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างเช่น แรมซ่าอย่างเงี้ยแรมซ่าก็ได้นะครับ ก็ เอาง่ายๆว่าตัวประเภทสาย support ที่สามารถเด้ง Brave ให้เพื่อนได้ หรือว่าเพิ่มเปอร์เซ็นต์การเด้ง Brave ได้ พวกนี้ก็สามารถเอามาแก้ข้อเสียข้อที่ 3 ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อเสียข้อที่ 4 กันนะครับ ก็เป็นเรื่องบอสห้ามดัน turn นะครับ เพราะว่า skill EX เนี่ยสามารถดัน turn ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเรากด skill LD ไปแล้วนะครับ command ตีเลือดจะเปลี่ยนไป เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง command ตีเลือดที่เป็น อีกแบบหนึ่งเนี่ยสามารถดัน turn monster ทั้งหมดได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพียงแต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าเป็นข้อเสียแบบใหญ่หลวงนะครับ ก็ยังสามารถใช้ Cid Raines ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า ถ้าเราเจอด่านที่บอสห้ามดัน turn เนี่ยผมก็คิดว่ามันเอามารวมเป็นข้อเสียได้เช่นกันนะครับ เรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะดัน turn ไม่ได้ แต่เราก็ยังสามารถดึง turn เพื่อนลัดมาได้อยู่ดีนะครับ ก็ เรียกว่าถูเฉลี่ยกันไปนะครับสำหรับข้อเสียข้อที่ 4 ส่วนข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับ ก็ข้อนี้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่พูดไม่ได้นะครับ ตัว Cid Raines เนี่ยไม่ได้รับการ rework นะครับ มีแค่อัปเกรด skill EX และ skill 65 เท่านั้นนะครับ ก็ในความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ก็ คิดว่าการที่เขาไม่ rework เนี่ยมันก็พอสมเหตุสมผลอยู่นะครับ เพราะว่า ตัว Cid Raines เนี่ยการโจมตีกลางอากาศปิดท้ายนะครับ มันก็ทำ HP damage อยู่ 3 ชุดนะครับ ถ้าเกิดตัวระบบตัวผู้พัฒนาเนี่ย rework skill 1กับ skill 2ให้ตีเลือด และตี Brave เนี่ยประมาณสัก 2 ชุด 3 ชุด แล้วมาบวกกับการโจมตีกลางอากาศอีก 3 ชุดเนี่ยมันก็จะทำให้ตัว Cid Raines เนี่ยมัน OP เกินไปนะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยผมก็เข้าใจนะครับ ก็เลยคิดว่ามันก็เป็นข้อเสียที่จะไม่พูดแล้วก็ไม่อธิบายก็ไม่ได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าสำหรับข้อนี้เนี่ย มันสมเหตุสมผลตรงที่ว่า เราใช้ skill 1 skill 2ตีเลือดตี Brave และตีเลือด1ชุดแล้วนะฮะเพื่อนขึ้นไปตีเลือดกลางอากาศ1ชุด2คน แล้วก็ปิดท้ายด้วยการตี Brave และตีเลือดอีก3ชุด มันก็เรียกว่าเป็น damage ที่อยู่ในยุคนี้ได้พอดีนะครับ ก็ทำให้ตัว Cid Raines เนี่ยไม่ OP เกินไปเหมือนกับตอนที่ตัว Cid Raines มาใหม่ๆตอนนั้นนะครับ ตอนนั้นนี่คือ OP มากๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็คิดว่าเป็นข้อเสียได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมอธิบายให้ฟังนะครับ มันก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกันนะครับ ที่ผมต้องอธิบายแบบละเอียดแบบนี้เดี๋ยวเผื่อบางคนจะไม่ get นะครับว่า เอ๊ะทำไมตัวละครตัวอื่นเนี่ยพอปลด 90 เขาก็อัปเกรด rework skill 1 skill 2ให้เป็น 2 ชุดกันทั้งนั้นเลยทำไม Cid Raines ถึงไม่ได้ rework skill 1 skill 2เหมือนคนอื่นเขาบ้างก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Cid Raines นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาต่อกันที่ ตัวลุงป๋องนะครับก็คือลุงสไตเนอร์นะครับ สำหรับลุงสไตเนอร์นี่คือผมนี่แบบ Amazing มากเลยนะครับจากที่ตัวลุงป๋องเนี่ยก็เป็น สาย damage ที่สามารถเด้ง Brave ให้ปาร์ตี้ได้นะครับการมาของอาวุธ LD ทำให้ตัวลุงป๋องเนี่ยออกไปในทางแนว sup เฉยเลยนะครับ อันนี้คือ Amazing จริงนะครับสำหรับลุงป๋องนะครับ มาครับเดี๋ยวเราก็มา ดูจุดเด่นก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับจุดเด่นของลุงป๋องของเรานะครับข้อแรกเลยนะครับ การมาของอาวุธ LD นะครับทำให้ ตัวลุงป๋องเนี่ยมี buff จาก skill LD 1 ช่องนะครับแต่ว่าความสามารถของ buff จาก skill LD เนี่ยมันครอบคลุมนะครับ ก็คือ ให้กับปาร์ตี้ทั้งหมดเลยนะครับ ปกติแล้วถ้าตัวประเภทลุงป๋องเนี่ยจะไม่ buff จะไม่ได้ให้กับปาร์ตี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นพวกสาย sup มากกว่านะฮะที่จะให้กับปาร์ตี้แต่ว่าลุงป๋อง ให้ buff กับปาร์ตี้เฉยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง สำหรับ buff skill LD นะครับที่ ให้ค่าปาร์ตี้นะครับเด่นๆเลยคือค่าพลังป้องกันนะครับแล้วก็มีผลของ HP Regen นะครับอันที่2แล้วนะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ ทำให้ปาร์ตี้เพิ่มค่า HP Damage นะครับ ส่วนความสามารถที่4นะครับทำให้ปาร์ตี้นะครับลด HP Damage จากฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วก็ความสามารถที่5นะครับ สามารถเด้ง Brave ให้กับเพื่อนได้ทุกๆการกระทำเลยนะครับ แล้วก็เมื่อจบ turn หรือว่าเข้า turn ลุงป๋องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเพื่อนก็ได้เด้ง Brave ครึ่งหนึ่งของ max Brave ตัวลุงเองเลยนะครับ อันนี้ก็คือแบบ กลายเป็นว่าลุงป๋องสามารถเติม Brave ให้เพื่อนได้ทุก turn แล้วก็แทบจะเต็มทุก turn เลยนะครับจากที่ผมดูคลิปจาก J8 มานะครับ ทีนี้เรามาดูจุดเด่นข้อที่2นะครับก็ เป็น skill 2นะครับที่มีการโจมตีเป็นธาตุไฟนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติแล้วนะครับสำหรับตัวลุงป๋องเนี่ยก็น่าจะมีแค่นี้นะครับก็ไม่เยอะมากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ข้อเสียของลุงป๋องกันบ้างนะครับ สำหรับข้อเสียของลุงป๋องนะครับก็ ข้อแรกเลยนะครับ ตัวลุงป๋องเองเนี่ยเมื่อ ปลดเลเวล 90 นะครับ พร้อมกับ rework เนี่ย ตัว skill 1 กับ skill 2 เนี่ยก็ ทำ damage อยู่ในระดับที่ไม่ได้เวอร์วังอลังการนะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ของยุคเลเวล 90 นะครับ เพียงแต่ว่า ตัวอื่นนะครับ ถ้าเทียบกับตัวอื่นเนี่ย ที่สามารถทำ damage ได้มากกว่าเนี่ย มันก็เลยอาจจะทำให้ลุงป๋องเนี่ยดู damage drop กว่าตัวอื่นไปเยอะนะครับ แล้วก็ ข้อเสียข้อที่2นะครับ ก็ ใน role นี้นะครับ ก็ มีตัวที่ใช้แทนลุงป๋องได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรมซ่าก็ดีทำ damage ก็แรง sup ก็ได้ แล้วก็มี buff burst อีกนะครับ แล้วก็ตัว sup อื่นๆนะครับ ที่ทำหน้าที่คล้ายๆลุงป๋องได้ แต่ว่าทำหน้าที่ได้ดีกว่าเนี่ยมันก็มีตั้งหลายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียข้อที่2เนี่ยมันก็เลย คิดว่า เราสามารถ เอาตัวอื่นมาแทนลุงป๋องได้โดยที่เราไม่ต้องกดหานะครับสำหรับตัวลุงป๋องนะครับ สำหรับข้อเสียลุงป๋องเนี่ยที่ผมคิดออกก็มีแค่2ข้อเองนะครับพยายามคิดจนหัวแทบระเบิดแล้วก็มันหาจุดเด่นกับข้อเสียเพิ่มเติมไม่ได้แล้วนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่คิดออกนะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้วยก็จะดีก็จะขอบพระคุณมากเลยนะครับ มาครับเดี๋ยวเราก็มาดูสรุปตู้นี้กันนะครับ สำหรับสรุปตู้นี้นะครับก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับที่ ไม่มีตัวล้าง debuff ไม่มีตัวล้าง buff หรือว่าไม่มีตัวบังคับลอยอะไรพวกนี้เนี่ย มันก็น่ากดหาแค่ Cid Raines ตัวเดียวนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเอาความเห็นส่วนตัวผมจริงๆเลยนะครับ ก็ตัว Cid Raines เนี่ยมัน กดแค่อาวุธ LD ก็เพียงพอนะฮะ ถ้าเกิดจะเอามาเป็น Core Ability นะครับเพราะว่าในยุค Japan เนี่ย บางด่านบางคลิปหลายๆคลิปเนี่ยก็ยังใช้ ตัว Core Ability LD ของ Cid Raines อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าในเดือนนี้เนี่ยจะมีน้องเซลฟี่มาถ้าไม่ผิดโผนะครับ ก็จะมีน้องเซลฟี่มาแล้วก็ rework มาก็ค่อนข้างโหดนะครับมันจะเป็น role ที่ คล้ายๆกันก็คือ debuff ของเซลฟี่เนี่ยบังคับลอยมอนตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตรงจุดนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ confirm 100% นะครับว่า ตู้พิเศษจะเป็นเชอร์ลอตต้ากับเซลฟี่หรือเปล่านะครับ ส่วนตัว Cid Raines นะครับณปัจจุบันตอนนี้นะครับเพิ่งจะได้อาวุธ burst และอาวุธ FR หมาดๆเลยนะครับ1วันเลยนะฮะวันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ไม่ได้กดตอนนี้นะครับแล้วอยากจะกดหาในอนาคตก็ต้องรอไปอีกประมาณ 6-7 เดือนเลยนะครับถึงจะกดหาได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกดหาในตอนที่ตัว Cid Raines เนี่ยได้อาวุธ Frost ได้อาวุธ Burst เนี่ยมันก็อาจจะดูคุ้มกว่านะครับ ก็เรียกได้ว่า กดตู้ครั้งเดียวก็มีโอกาสลุ้นอาวุธทุกอย่างของ Cid Raines นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดกดตอนนี้เนี่ยในอนาคตก็จะต้องกดหาอาวุธ FR กับอาวุธ Burst อยู่แล้วนะครับ ยกเว้นแต่ว่าใครจะวางแผน กดหาแค่ FR แล้วส่วนอาวุธ Burst ก็ใช้เหรียญหยิบเอาประมาณนั้นนะครับ สำหรับสรุปตู้กาชาของ Cid Raines กับลุงป๋องเนี่ยก็ น่าจะไปในทางที่ ถ้าไม่อวยนะครับ ข้ามได้ก็ข้ามนะครับสำหรับความเห็นส่วนตัวผมนะครับ สำหรับสรุปตู้กาชาเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับ โดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา Cid Raines และลุงป๋องสไตเนอร์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ